กราบเรียนอาจารย์ทุกท่าน ไม่ว่าอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ไม่ว่าอยู่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ หนูจะมารายงานเกี่ยวกับระบบประสาทและสมองและไซคายของจิตเวช 15/1 ที่หนูไปนอนมา วันนี้เข้าได้วันที่ 7 หนูนับวันเวลาอยู่ ถ้าเข้าอีกทีก็เข้าพรรษาพอดี 3 เดือนนะคะ หนูไม่อยากจะเอ่ยชื่อใครละ เดี๋ยวกระจกมันจะแตกอีก ที่หนูมีอารมณ์แปรปรวนแบบเนี้ย หนูมีความรู้สึกว่าประจำเดือนหนูหมดนะคะ ข้อที่ 1 ประจำเดือนหมด ข้อที่ 2 หนูไปเช็ค EEG มานะคะ การเช็ค EEG เนี่ย ข้อ 1 วัดเพลาวัดความดัน วัด BP ข้อ 2 ชั่งน้ำหนัก ข้อ 3 เช็ค วัดอุณหภูมิในวัดไข้อุณหภูมิ อย่างเช่นหนู 36.5 ปกติ normal ถ้าเข้าสู่ในการเจาะเลือด เปิดเส้น ปิดเส้น ขอโทษคนไข้นะคะ และในการขอโทษคนไข้เนี่ย บอกเบาๆก็ได้ ไม่ต้องกระโชกกระโชกกระโชก อย่างหนูที่เป็นครูเนี่ย ที่เข้าถึงนักเรียนไม่ได้เนี่ย หนูปรับสภาพเลยมาสอนแบบแพทย์เลย หนูสอนแพทย์ดีกว่า สนุกดี สอนแพทย์แบบเด็กนักเรียนดีกว่า เอาแบบกำกำกำแบแบแบตบตบตบแล้วก็ตีกันเลย หรือว่าจะเอาแบบไม่ใช่บ้าง ใช่บ้าง ไม่ใช่บ้าง ต่อนอกเรื่องแล้ว พอเราวัด BP เสร็จ เราก็ตรวจฉี่นะคะ ตรวจอึนะคะ หรือว่าจะรับประทานอึ อุ๊ย ถ้ารับประทานอึก็ กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา กลางคืนมันนอนกินอุจจาระ เอาแบบนี้ไม่รู้ใครไม่อยากได้ก็ช่วยแฮนะ ต่อค่ะ PDCA PDCA ของระบบประสาท 1 ระบบสมอง ด้านซ้ายและด้านขวา ระบบประสาท คือเราต้องใช้ระบบประสาทของเป็นแบบกราฟเส้นเหมือนกราฟโรคหัวใจ ยาที่รับประทานของหนูเองนะ เดปกิน หนูเคยบอกแล้ว โทรแม็ก 25 มิลลิกรัม แคปป้า เดลันติน ไฟเซอร์ 4 ตัวนี้ก่อน เพราะว่ายาไซคายหนูบอกไปแล้ว แต่เนี่ยมันยา neuro base ระบบประสาทมีหลายอย่าง เอาตัวหนูเองนะ เอาตัวหนูนะ ครูที่อยู่โรงเรียนหนูอ่ะ เขาเรียกหนูว่า เอ๊ะ ไอ้ยักษ์ เอ็งอะประสาท ต้องไปปรับปรุงใหม่ นี่คือที่มาที่หนูทำ EEG ตอนเด็กๆ หนูเริ่มทำ EEG ที่เราประสาทเนี่ย ประสาทรับประทานเนี่ย มันเหมือนอารมณ์ขั้วบวกและขั้วลบ หนูบอกไปแล้ว หนูอธิบายอีกที เรามีสมองซีกซ้าย เรามีสมองซีกขวา เรามีจมูกด้านซ้าย เรามีจมูกด้านขวา เรามีฟันไว้เคี้ยวอาหาร เรามีปากไว้พูด หนูถามหน่อย ถ้าเรามี 3-4 ร่างกาย your body ข้างเนี้ย โดนตบมาจริงเลย เพราะอารมณ์ขึ้น ระบบประสาทของคนมันมีความ hurt พอเรา hurt ขึ้น กระจกบ้านแตกจริงเลย หนูเจ็บ อันนี้หนูบรรยายแบบสดๆ เอาแบบที่หนูใส่ชุดนี้มาเพราะว่ารักษาสภาพพูดจริง หนูกำลังจะต่อปริญญาเอก ตอนนั้นหนูไปนอกกรุงเทพหนูขอสถานที่ไว้ ตอนนี้หนูก็พยายาม ที่จะทำ YouTube เนี่ย จะขอโฆษณาด้วย หนูพูดความจริง ถ้าหนูเล่นๆ หนูไม่มาทำอย่างนี้หรอก เอาต่อนะคะ นอกเรื่องมากแล้ว การกระตุ้นของระบบประสาท 1 เกร็งกระตุกด้านซ้าย 2 เกร็งกระตุกด้านขวา 3 นี่หนูใส่แว่นตานะ ข้างเนี้ย อาจารย์แพทย์บอกว่าตาม่วง มันเหลือบขึ้นไปแล้วมันไม่กลับมา หนูครูไนท์จะบอกเด็กให้ฟัง สายตาเนี่ยสำคัญ ถ้าเล่นคอมมากๆ หนูจะรู้สึกไงลูก มันจะแสบตา ครูไนท์ผ่านมาแล้ว ครูไนท์30 40แล้วอะปีหน้า40และคำว่าพ่อแม่ เอางี้ครูไนท์ท่องให้ฟัง เอาภาษาไทยมารวมด้วย ดีไหมลูก ลูกจะได้คิด พ่อแม่ย่อมแก่เฒ่า ส่วนตัวเจ้าจำจากลา จำใจไม่อยากจากเป็นห่วงลูกหลานณวันคืน ถ้าว่าเป็นห่วงแล้วด่าคุณได้ทำคลิปไปแล้วนะ เรื่องลูกชั่วคุณได้ทำไปแล้วนะ เอาแบบ ที่เขา hurt เนี่ย ที่พ่อแม่เขาอยู่กับเราเนี่ย ที่เขาแม่ ประคบประหงมตั้งแต่0 ถึง 6 ปีจนครูไนท์40เนี่ย เพราะว่าเขารักเรา นะคะ นักเรียนเข้าใจนะคะ เขารักเรา ที่เราร้องไห้ในงานศพเนี่ย เพราะว่า เขาสงสารเราที่เขามาหาเราเนี่ย ด่าลูกชั่วอะไรพวกเนี้ย เขารักเรา บัดเดียวดังงางเงงบังเวงแวว สะดุ้งแลเลือแค่ ชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ยังไปว่าในวันพด แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจ มนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเนื้อกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เรียวรด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี แม้ใครรักรักมั่งอย่าช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านรานา จบ สุนทรภู่วันที่ 20 ค่ะ โจทย์ของอาจารย์แพทย์ ใครทำได้นะ ท็อปวิชาอาจารย์เจตเลย ยากสุดแล้วนะยังทำไม่ได้เลย จงอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมการรักษาสุขภาพ แบบไบโพล่าดิจิตอลขั้วบวกและขั้วลบ ของชลวิศาพร้อมสุข ข้อต่อไปนะคะ PDCA เกี่ยวกับ กลยุทธ์ทางการแพทย์ดิจิตอลมีเดียและเทคโนโลยี ส่งอาจารย์พิชรุตเกษมภักดีพงศ์ ลองทำสองข้อนี้ดูถ้าทำได้เก่งปริญญาเอก หนูเป็นครูนอกคอกก็จริง สอนออนไลน์เด็กๆแบบนี้ก็จริง แต่หนูเป็นคนโรคซึมเศร้าจริงๆ หนูจะร้องไห้จริง เจ็บจริง แสดงจริง ไปจริง ผู้ชายหนูโดนด่าหมดแล้วนะ เรื่องนี้แม่สอนมาจริงๆ มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีเยื่อใย หน่วงหนักหน่วงไว้ หน่วงรั้งเอาไว้ และหามเราไป เขาวางลงไว้ เขาเหม็นซากผี แล้วเขาเอาไปเผาไฟ ปลงและเดินสายกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ